โอเคครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยกันทุกๆท่านกันเลยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผม xaom sakarin คนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็จะมาพูดถึงทางด้านของการ spoil ทางด้านของอัปเดตใหม่ของทางด้านอาวุธใหม่ของทางด้าน ซี ซี จี นั่นเองครับผมซึ่งอาวุธนี้จะมีชื่อว่า Scorpion นะครับผมหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ้ยไออาวุธ Scorpion เนี่ยมันคืออะไรนะครับผมก็ อ่าถ้าให้เราพูดตรงๆนะอาวุธ Scorpion เนี่ยมันก็ ในชื่อที่พวกเรารู้จักอ่ะเราจะรู้จักกันว่ามี juuzou ครับทุกคนใช่มี juuzou ก็เดี๋ยวเราจะพามาดูกันว่าทางด้านของอัปเดตที่ซูชิวารัสนั้นได้ทำการปล่อยในอ่า Discord ro-ghoul นะผมมันเป็นยังไงนะก็ อย่าลืมที่จะกดไลค์เป็นกำลังใจคนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะครับผมนะไปกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เบาๆนะครับเนาะไปแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยครับผมซึ่งทางด้านของ มี juuzou เนี่ยรูปร่างมันจะเป็นประมาณนี้ครับผมนี่ นี่เลยครับผม นี่เป็นไงทุกคนรูปร่างมันแลดูแบบ ยังไงไม่รู้ <laughs> ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันเว้ยนั่นแหละและทางด้านของโซชิวารัสเขาได้ทำการออกมาเขาเรียกว่า พูดถึงเกี่ยวกับไอ้ทางด้านนี้นะก็ฉันเห็นผู้คนเนี่ยกำลังเอ่อเขาเรียกว่าทำข้อมูลรั่วไหลรั่วไหลเกี่ยวกับไอ้ reassembly ของทางด้านของ Scorpion Quinque นะผมและ พวกเขาเนี่ยกำลัง <laughs> ทำมันค่อนข้างจะน่าเกลียดกับฉันแต่ ฉันก็ควรจะดูมันนะครับผมก็คือเอาง่ายๆคืออเล็กเหมือนอเล็กเขาบอกว่าอเล็กเขาออกแบบสวยกับสวยกันนี้แต่คือแบบคืออันนี้เป็นสิ่งที่คนอื่นเขาทำนะแล้วรูปร่างมันออกมาประมาณนี้ก็ให้เราคิดได้ว่า มีด juuzou ใหม่อ่ะสวยกว่านี้แน่นะครับผมแล้วก็อันนี้แม่งโคตรเหมือนแม่งเขาบอกว่ามันเหมือนเป็นการที่ดีไซน์ทำให้ขนาดมันใหญ่ขึ้นประมาณนั้นมากกว่านะครับผมแล้วก็วันนี้ตอนประมาณช่วงตีห้านะครับทางด้านของ ซูชิวารัสเขาได้ทำการตั้งโพลถามนะ ว่าจะให้ทำการตั้งชื่อควินเก้นี้ว่าอะไรระหว่าง Scorpion กับ Scorpion หนึ่ง slash ห้าสิบหก ก็คือต้องพูดว่า อ่าทางด้านของ หนึ่ง slash ห้าสิบหก หรือ หนึ่งทับห้าสิบหก เนี่ยไม่ใช่ว่าไอมี juuzou เนี่ยจะมีทั้งหมดห้าสิบหก stage นะไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือ ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดห้าสิบหกมีด มันจะมีมันจะมีมีดทั้งหมดห้าสิบหกเล่มใช่อยู่ในเซตเดียวนะผมซึ่งแล้วเขาก็เขียนวงเล็บข้างหลังข้างหลังว่ากูก็ไม่รู้นะว่า ro-ghoul เนี่ยแม่งตามธรรมชาติแล้วเนี่ยแม่งมีมีดอยู่กี่พันอันนะครับผมก็คือเอาง่ายๆคือซูชิเขา <laughs> ทำไม่ถูกอะว่ามันมีกี่อันซึ่งมันมีเกณฑ์มันมีเป็นพันอันแน่ๆนั่นแหละนะครับผมก็ก็จะเป็นทางด้านของมีด Scorpion หรือทางด้านของมีด juuzou นั่นเองนะครับผมเนาะก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบคลิปกันไว้เป็นเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับผมก็ถ้าชอบฝากที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมานะครับผมนะแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนอยากดูคลิปอะไรเนาะลองพิมพ์คอมเมนต์มาใต้เอ่อใต้คอมเมนต์ดูได้นะครับผมผมก็จะลองเอามาทำดูนะครับนะก็โอเคผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวกันแล้วผมผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย